ต้นไม้ในสวนงามทุกอย่างเลยนะเพื่อนดู โอ้นี่ก็งามนะครับเต็มเลยนะมะอึก นะ โอ้โหเลมอนนะครับ ต้นนี้ได้ลูกกินหนึ่งลูกนะฮะนี่คือเลมอนนะครับ ก็นี่ฮะคือ บรรยากาศนะครับที่พี่กบ อยู่ในสวนนะมีพื้นที่บ้างพี่กบก็เอา ตัว นะฮะ ตรงนี้นะครับวัสดุมากองไว้แล้วก็ ทำเป็น เอาไว้เป็นส่วนผสมในการ ทำปุ๋ยหมัก ต่อไปนะครับหรือจะใช้แบบเพียวๆอย่างนี้ก็ได้ หรือเราต้องการเติมนู่นนี่นั่นนะครับพวกขี้หมูขี้เป็ดขี้ไก่ ก็ได้นะครับ เนี่ยฮะบริเวณกองปุ๋ยหมักพี่กบกองไว้นะครับ ตัวนี้มีส่วนผสมก็คือกากมันนะฮะกากมันหมักหลายหลายสิบปีนะฮะแล้วก็ เป็นกากเอทานอลนะครับมันเป็นจากโรงงานเดียวกันนะพี่กบก็สั่งมาทิ้ง2รถพ่วงนะครับสั่งมาทิ้งเยอะนะฮะเดี๋ยว ใช้ได้เลยนะครับเอาไปใส่ต้นไม้ได้เลยงามมากนะครับ นี่ฮะต้นไม้ในสวนก็ ค่อนข้างงามนะครับแล้วนี่เห็นไหมอยู่ใกล้ๆเนี่ยนะครับนี่เพื่อน เนี่ยมันงามขนาดไหนอันนี้คือ ต้น ผงชูรสหรือว่าคะน้าเม็กซิโกนะครับนี่ดูต้นปรงของพี่กบ เป็นอย่างนี้เลยนะครับแล้วก็พี่กบไม่ต้องซื้อปุ๋ยอีกแล้วครับ ชีวิตนี้เรื่องปุ๋ยนะไม่ซื้ออีกแล้วไม่จำเป็นเลยครับกินยาวๆเลย เริ่มแตกแล้ว เนี่ย ทองหลางน้ำ นี่เริ่มมาแล้ว ปักง่ายชำง่ายนะฮะ ทองหลางน้ำ อันนี้ก็เพาะตัวเซียนท้อ หรือม่อนไข่นะครับ อันนี้ก็ มะอึก นะ อันนี้ก็คือเสม็ดแดง กบก็ผสมผสานหลายๆอย่างนะครับ กระชาย เสม็ดแดงนะ จะแยกค่อยๆแยกใส่ถุงไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็ เพาะอยู่นะนี่ก็คือลำไยคริสตัลนะครับ กำลังงามเลย อันนี้ปักชำทองหลาง นะฮะ ทองหลางน้ำก็ปักชำนะเพิ่งปักชำนะฮะ เนี่ย ใส่กระถางเลย ก็วัสดุที่ใช้ก็นี่แหละนะครับ ปุ๋ยหมัก กระวาน ตัวนี้คือหนามดำนะครับ หนามดำโอฉี2 ปีพอดีเลยนะครับก็กำลังงามเลยนะฮะ จะรกนิดนึงนะฮะก็ ปุ๋ยหมักนะโรยๆใส่เข้าไปหญ้าก็งาม มันก็ส่งถึงทุเรียนด้วยนะครับ